ครับผม สวัสดีครับ มาพบกันอีกรอบนะครับ ในแนวทางนิเคอิภาคบ่ายนะครับผม ประจำวันพุธที่ 1 กุมภาพันธ์นะครับ สำหรับนิเคอิเมื่อเช้าเด่น 1 มานะครับ ก็ 1 มาดีมากครับ มา 2 ตัวเลยนะครับ ต้องขออภัยที่เจาะไม่มาครับ แล้วก็ผมทันตัวเปิดบ่ายที่ บวกนะครับ 07160 ครับ 07160 ใครได้เปิดตัวไหนก็คิดตัวนั้นแล้วกันนะครับ ผมได้ตัวนี้ผมคิดตัวนี้ครับ ก็เปิดลักษณะคล้ายตัวเปิดเช้าครับ คือท้าย 1 ท้าย 0 ท้าย 0 ท้าย 1 นะครับ ก็อาจจะปิดใกล้เคียงกับตัวปิดเช้าก็ได้นะครับ สำหรับนิเคอิบ่ายผมชอบ 2 ครับ และถ้า 2 น่าจะมากับ 1 ครับ และถ้า 2 จะมาถ้าน่าจะมากับ 1มีโฆษณาดูให้ผมด้วยนะครับ มีโฆษณาดูให้ผมด้วย ตอนที่ผมคิด ตอนที่ผมจับเขาอยู่ที่บวกนะครับ แต่ก็บวกไม่เยอะครับ 5 จุด 10 จุด 20 จุดอยู่นี่เนี่ย ถ้าเขาลงลบก็เล่นเบาๆไปกันนะครับ สำหรับนิเคอิบ่ายเด่นสุด 2 ครับ วิ่งบนรุ่นล่าง 2 ครับ 3 4 คู่ที่ผมเล็งไว้ก็จะมี รวมแล้วมัน 6 หางครับ เพราะเป็นเบิ้ลคู่หนึ่งนะครับ 02 สักครู่นะครับ ผมพิมพ์อะไรเนี่ย <laughs> เดี๋ยวดูตารางแบบนึงครับ 02 02 02 02 ตารางแป๊บหนึ่ง 0291 โอเค 0291 จับที่บวกนะครับ 12 01 72 61 แล้วก็ 7766 ครับ แล้วก็ 7766 นะครับ ร้อยมัด 1 ครับ 3 ตัวครับ 116 166 117 177 นะครับ 102 191 199 112 122 แล้วก็ 172 101 100 ก็ยังไงคือเล่นให้ครบทั้ง 6 กลับและ 3 กลับนะครับ ก็ได้แนวนี้ครับ อย่าลืมนะครับ 7766 นะครับ แต่ถ้าเขาลงลบ 7766 ก็เล่นเลือกสักตัวหนึ่งก็ได้นะครับ เข้าใจตรงกันนะ แต่ถ้าขึ้นบวกก็คู่นี้เลยครับ 7766 นะครับ สวัสดีครับผม